สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัย ที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับแนะนำเข้ามาเยอะมากๆ ให้เชิญมาสัมภาษณ์ให้ได้ จะเป็นใครไปรับชมกันเลย
ข้าวต้มป๋าพันครับผม
ครับอ่าข้าวต้มป๋าพันนะ
ครับ
อ่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดบ่ายสามโมงปิดตีสามครับ
มีวันหยุดไหมครับพี่โทษที
บางอ่าเดือนหนึ่งจะมีหยุดสองวัน
อยู่สองวัน
ครับผมหยุดหยุดสองวันโดยโดยโดยจะไม่ไม่ประจำว่าเป็นวันอะไรเราเราจะหยุดจะอ่าคือในช่วงจังหวะที่ลูกค้าที่โลโล
ครับผม
ก็ก็จะหยุดไป
ก็คือเดือนหนึ่งต้องมีแน่สองวัน
สองวันครับผม
ก็เหมือนหวยออกวันที่หนึ่งที่สิบหก
ครับผมประมาณเนี้ย
<laughs> ใช่ไหมอ่า
ครับ
วันนี้ที่จะมาสัมภาษณ์พี่พันธ์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องพุทธคุณนะครับอ่าอ่าพี่พันธ์มีเกี่ยวกับเรื่องพุทธคุณหรือว่าเครื่องรางหรือว่ารอยสักไหมครับ
ผมมีพุทธคุณก็จะเป็นเอ่อหลวงปู่ทวด
โอ้โหวันนี้ปีไหนครับพี่โทษที
เอ่อจำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมผมไม่เคยได้ดูดู
อ๋อไม่เคยได้ดูปีใช่ไหมครับ
ดู ดูปีห้อยอย่างเดียว
แต่เดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าใครให้พี่มาแล้วพี่ถึงเอามาขึ้นคอได้
อ๋อนี่เป็นเป็นเพื่อนอีกทีหนึ่งเป็นเพื่อนกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ป่ะฮะ
ครับเพื่อนเขาจะอยู่ที่เป็นคนที่พัทลุง
อ๋อ
เขาให้มา
อ๋อเพื่อนฝั่งใต้เลย
ครับผมเขาเขาอยู่พัทลุงเขาให้เขาให้ผมมา
แล้วก็นั้นเดี๋ยวเราลองถามประสบการณ์เลยว่าเหตุเกิดอะไรกับการที่เราได้บารมีหลวงปู่ทวดเนี่ย
ครั้งหนึ่งผมเคยขับรถหลับใน
ครับผม
หลับในนี่คือแบบรถชน
ครับ
ชนเสาไฟอะครับ
รถอะไรครับ
รถกระบะครับ
รถเก๋งกระบะกระบะครับผม
ครับผม พังเครื่องพังอะครับหม้อน้ำแตกคัสซีหักเครื่องพังแต่ผมไม่เป็นไร
พี่พันธุ์ไปกับใคร
ไปคนเดียวครับ
โอ้โชคดีนะครับตอนนั้นไปคนเดียว
ครับ ไปคนเดียวแล้วกู้ภัยก็มาช่วย
อืม
ผมส่งโรงพยาบาลโดยที่ผมไม่เป็นไรเลย
อันนี้เหตุเกิดที่ไหนครับ
ที่อ่าพลวิสัยจังหวัดหนองคาย
อ๋อ
ครับ
ก็คือหลับใน
หลับในครับ
อ๋อไอ้ก่อนช่วงหลับในเนี่ยมันจะมีลางอะไรบอกหรือเปล่าว่าอ่า
ไม่มีนะผมคือผมขับรถกลับกลับไปเยี่ยมแม่ที่ที่ที่บึงกาฬ
ครับ
กลับไปผมก็ขากลับประมาณห้าทุ่มผมกลับออกจากบ้านผมจะขึ้นกรุงเทพ
ครับ
ผมก็ขับคนเดียวผมกลับผมไปก็ไปคนเดียวกลับก็กลับคนเดียวผมก็เลย
ครับ
ซัดเบียร์ไปสองกระป๋อง
ครับผมอ๋อ
ก็ไม่มีอาการอะไรก็คือแบบปกติสองกระป๋องสำหรับผมนี่มันธรรมดามาก
ครับ
แต่นี่บวกกับที่เราไม่ได้นอน
อืมสะสมมา
สะสมมา
สะสะสะสมมาเลยพี่
หลับวูบเดียวครับ
อืม
เสาไฟเลยครับ
ไอช่วงวูบของพี่เนี่ยตอนนั้นเราคิดถึงอะไรอยู่ว่าหรือว่าแบบไปไปตามเลย
ไปเลยครับ คือหลับหลับไม่รู้เรื่องเลยได้พอรู้สึกที่เขาคนมาเคาะเรียก
อ๋อคือพวกพวกรถกู้ภัยมาแล้ว
มูลมูลนิธิครับผมมูลนิธิมามาเคาะเรียกกู้ภัยมาเคาะเรียกแล้ว
ครับ อ๋อครับผม
ก็สลือลืมตื่นก็เปิดประตูออกไปก็เพิ่งก็พอลงไปผมก็รู้ว่าตัวเองโดนอ่าขับรถชน
อ๋อเพิ่งเลยรู้ว่าเราขับรถชนได้ประสบเอ่ออุบัติเหตุ
ครับ ครับผม
อ๋อ
อุบัติเหตุ
อันนี้อันนี้เคสหนึ่งเคสที่สองอะครับ
มอไซค์ครับมอไซค์
อ่าลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มอไซค์นี้ผมแหกโค้ง
ที่ไหน
ที่บ้านครับ
อ๋อที่บ้านใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อ
ต่างจังหวัดที่อำเภอปะคาดบึงกาฬเลย
เหมือนกับไอช่วงค่ำเช้ากลางวัน
ตอนกลางคืนครับเมา
อ๋อกลางคืนนะครับ
วัยรุ่นนะครับมันเมา
<laughs> ครับ อันนี้ส่วนใหญ่ต้องมีเมาตลอดนะ
มี เมาครับเมาเออแต่แต่แต่รถกระบะเนี่ยผมผมดื่มไปสองกระป๋องผมว่าผมไม่เมาแต่ไอ้มอไซค์เนี่ยผมผมเมาแน่นอน
<laughs> ครับผม อ๋อแต่มอเตอร์ไซค์ยอมรับว่าเมา
เมาครับเมาเมาเมา
ครับผมอ๋อมันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
แหกโค้งครับผมรถพังแต่คนไม่เป็นไรครับ
แล้วช่วงแหกโค้งเนี่ยมันเกิดจากอะไรหรือว่าเรามองไม่เห็นโค้งเพราะเราก็เป็นคนพื้นที่เออ
คนพื้นที่ครับแต่ว่าคือเห็นเขาบอกว่าโค้งนี้มันมันลงบ่อยผมก็เลยอยากลองโค้งดูว่าผมจะหลุดโค้งหรือจะจะลงโค้ง
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋ออยากลองหน่อย
ครับ
อ๋อเห็นเขาพูดอ๋อเขาพูดมาเยอะแล้ว
ครับ
อ๋ออ๋อว่ามันจะเป็นอย่างที่พูดหรือเปล่า
ครับ
<laughs> แล้วรถเป็นยังไงพี่รถเป็นไง
เละครับ
แต่คน
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
องค์เดิมเปล่า
องค์เดิมครับหลวงปู่ทวดองค์เดียว
องค์เดิม ห้อยมากี่ปีแล้วครับพี่
องค์นี้ผมห้อยตั้งแต่วัยรุ่นตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะครับ
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่แต่ว่าวันนี้ทุกวันนี้ไม่ได้ห้อยเก็บไว้
ครับเก็บไว้นะครับ
ครับ เก็บไว้
ผมว่าไม่เขาได้มีโอกาสได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนครับ
เขาดื่มเบียร์อยู่ที่ร้านเดียว
ครับผมผมเมาอยู่ที่บ้าน
<laughs> อ่าดีๆนะ
ครับ
แล้วก็ถามพี่พันนิดนึงช่อง YouTube ชื่ออะไรครับ
อ่าช่องป๋าพันข้าวต้มป๋าพันเลยครับครับ
แล้วเพจ
เพจก็ข้าวต้มป๋าพันเลยครับแอดบางบัวทองครับ
อ๋อ อ่านะครับเพื่อเผื่อใครอยากสนใจมากินได้นะถ้าหากใครเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ตามมาที่ช่อง YouTube วินบุญบอกว่ามาจากช่องวินบุญมาหาป๋าพันได้
ครับผมเดี๋ยวมีส่วนลดให้ครับผม
อ่า นะครับอ่าก็เห็นมีอย่างหนึ่งที่ร้านข้าวต้มป๋าพันเนี่ยคือไม่ค่อยเหมือนคนอื่นด้วยนะ
ครับ
เวลาใครคนผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยที่แบบว่าเป็นคนไร้บ้านมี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 อะไรให้
เอ่อมีคนไร้บ้านคนจรนะครับก็แวะเข้ามาก็มากินข้าวกินปลาผมก็ จัดให้การให้ครับผมดูแลให้
โอ้นี่เป็นเรื่องที่ดีนะอันนี้ทำมากี่ปีแล้ว
โอ้ทำมาตลอดเลยครับตั้งแต่เปิดร้านมาทำมาตลอดเลยเปิดร้านในปีห้าสี่ครับ
อ๋อปีห้าสี่ช่วงน้ำท่วมนะ
ครับน้ำท่วมครับเปิดร้านได้สองเดือนน้ำท่วม
อืม แล้วพอน้ำท่วมเสร็จแล้วเราเราก็ย้ายมาอยู่แถวนี้
ครับผม
อืมนี่นะ น้ำใจคนไทยไม่เคยมีแรงนะผมก็ได้มากินฟรีจากป๋าพันเนี่ยฮะเจอทีไรให้วินบุญตลอดเลย
ก็คือผมเห็นพี่ชอบทำบุญ
ครับ
ผมก็เลี้ยงข้าวพี่เป็นการให้พี่มีแรงได้ไปต่อบุญให้คนอื่นต่อ
ครับ อ่า
<laughs> แบ่งช่วยๆกันครับผมครับช่วยๆกัน
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะ
ครับ
เนี่ยฮะคือยิ่งให้ยิ่งได้นะฮะ
ครับผม
อ่า โอเคครับอันนี้เป็นลูกชายปะครับ นี่ลูกชายนะครับ อันนี้นี่นะครับ โอเคอันนี้ครับอันนี้เดี๋ยวขอถามเอ่อพี่ก่อน
ครับพี่
พี่พี่ชื่ออะไรครับ
พันครับ
อันอันนี้ร้านพี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อ่า บางบัวทองครับก่อนถึงเอื้ออาทรหนึ่ง
เอื้ออาทรหนึ่งนะครับนี่
ครับ
เดี๋ยวผมถามนิดนึงทำไมทำไมเวลาผมมา ถึงจัดให้กินฟรีเพราะอะไร
ผมเห็นพี่ชอบทำบุญผมก็ อยากทำบุญร่วมกับพี่ด้วย
อืม
ก็เป็นเหมือนกับว่า ช่วยพี่แล้วก็พี่ก็ทำบุญคนอื่นก็เป็นต่อบุญกันไปครับผม
วันนี้ขอขอบคุณ บุคคลสำคัญ ที่ให้เกียรติมางานคืนสู่เหย้า ศิษย์เก่าเล่าประสบการณ์ กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปวิดีโอ เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปวิดีโอบุคคลสำคัญท่านต่อไป